องค์ที่หนึ่ง คืนหนาวเหน็บ และผู้โดยสารนิ่งเงียบ เสียงลมเย็นพัดกระทบกระจกหน้ารถตู้เป็นระยะ ไฟหน้ารถสาดแสงวูบวาบ ผ่านม่านหมอกบางๆ ที่ลอยล่องอยู่เหนือถนนสายเปลี่ยว ท่ามกลางค่ำคืนวันอาทิตย์ในฤดูหนาว ที่ผู้โดยสารทยอยลงจนเหลือเพียงสองคนสุดท้าย เก่ง โชเฟอร์วัยกลางคน กระพริบตาถี่ๆ ไล่ความง่วง ทอดสายตามองถนนตรงหน้าอย่างระมัดระวัง พี่ถึงแยกวัดโพแล้วจอดให้ผมนะ หนุ่มวัยรุ่นคนหนึ่ง เอ่ยขึ้นจากเบาะแถวกลาง ได้ได้ เก่งตอบเสียงอ้อมแอม ก่อนจะหันไปมองกระจกหลัง ครู่ต่อมา คนสุดท้ายก็ลงที่หน้าซอยใหญ่ ทิ้งไว้เพียงความว่างเปล่าในเบาะหลัง กับเสียงวิทยุชุมสายที่ไม่มีผู้โดยสารตอบกลับอีก ภายในรถเงียบลงทันทีอย่างน่าประหลาด เสียงลมเย็นลอดเข้ามาทางขอบกระจก กับเสียงใบไม้เสียดสีที่ปลิวไปตามทาง บรรยากาศเริ่มเย็นเยียบ แม้แอร์จะไม่ได้เปิดแรงนัก เก่งเริ่มรู้สึกถึงความวังเวงที่แทรกซึมผ่านเข้ามาทางสายตาและโสตประสาท เขาถอนหายใจยาว ลมหายใจกลั่นตัวเป็นไอลอยออกจากปาก เขาค่อยๆชะลอรถและเลี้ยวเข้าไปจอดในปั๊มน้ำมันเก่าแห่งหนึ่งที่คุ้นเคย แสงไฟสลัวของปั๊มกระพริบคร่าจนดูคล้ายจะดับได้ทุกเมื่อ ปั๊มแห่งนี้ไม่มีพนักงานประจำ มีเพียงเครื่องหยอดเหรียญเติมน้ำมันที่เหมือนจะหมดอายุการใช้งาน และร้านสะดวกซื้อปิดสนิทตั้งแต่หัวค่ำ เก่งเดินลงไปเข้าห้องน้ำใช้เวลาสั้นๆ ก่อนเดินกลับมาที่รถ แต่จังหวะที่เขากำลังจะเปิดประตู เสียงฝีเท้าเบาๆ ดังขึ้นจากอีกฝั่งหนึ่ง หญิงสาวคนหนึ่ง ยืนอยู่ตรงข้างทาง ใต้เสาไฟที่หลอดส่องแสงกระพริบ เธอสวมเสื้อคลุมมีฮูดแบบนักศึกษา ร่างบางและสั่นเล็กน้อยจากความหนาว ใบหน้าขาวซีดและแววตาเรียบนิ่ง แม้จะมีเงาหมอกบดบัง แต่เก่งก็เห็นว่า เธอไม่มีผ้าพันคอหรือกระเป๋าอะไรติดตัวเลย แขนทั้งสองข้างแนบลำตัว สายตาไม่หลบเลี่ยง แต่ก็ไม่แสดงอารมณ์ใด ๆ เลย เก่งนิ่งงันไปชั่วครู่ ก่อนจะเปิดประตูเลื่อนด้านข้างให้เธอขึ้นมา เธอไม่ได้พูดอะไร เพียงก้าวขึ้นมาช้าๆ แล้วนั่งลง ตรงมุมในสุดของเบาะแถวหลังสุด กลิ่นบางอย่างลอยเอื่อยมาแต่ไกล มันไม่ใช่กลิ่นตัวคนทั่วไป หากเป็นกลิ่นเย็นเฉียบ คล้ายกลิ่นเสื้อผ้าที่ตากในลมหนาวยามเช้า จะไปลงตรงไหนน้อง เขาถามขณะสตาร์ทรถอีกครั้ง หญิงสาวเงียบไปพักหนึ่ง ก่อนพูดเสียงเบาแทบไม่ได้ยินว่า ตรงโค้งหน้าศาลนะคะ คำตอบนั้นทำให้เก่งรู้สึกเย็นวาบบางอย่างในอก แต่เขาไม่ได้คิดอะไรในตอนนั้น แค่พยักหน้ารับเงียบๆ แล้วเคลื่อนรถออกจากปั๊ม มุ่งหน้าสู่ถนนที่เย็นเฉียบทอดยาวไกล ท่ามกลางหมอกหนาและอากาศหนาวจัด ตลอดทาง เขาไม่ได้ยินเสียงขยับตัวของผู้โดยสารเลยแม้แต่น้อย ไม่มีแม้แต่เสียงไอหรือเสียงพลิกตัวบนเบาะ เสียงเดียวที่ยังคงอยู่ คือ เสียงล้อบดกับถนน และเสียงของเครื่องยนต์ที่ครางเบาๆ แสงไฟท้ายของรถลับหายไปในม่านหมอก ทิ้งไว้เพียงศาลาร้างริมทาง และเงาของหญิงสาวที่เหมือนจะยังคงยืนอยู่ตรงนั้น รถตู้แล่นลัดเลาะไปตามทางลาดชันของถนนที่ไหลวกวนผ่านป่าทึบสองข้างทาง แสงไฟหน้ารถทะลุม่านหมอกบางๆ ที่ลอยเหนือถนนสายเปลี่ยวในฤดูหนาว ทุกอย่างรอบตัวดูเหมือนจะเคลื่อนไหวช้าลงอย่างผิดธรรมชาติ เส้นทางช่วงนี้ไม่มีบ้านคน ไม่มีป้าย ไม่มีร้านค้า มีเพียงความมืดและความเย็นเยือกที่กดทับลงมา จนเก่งเริ่มรู้สึกหายใจติดขัด เขาแอบชำเลืองกระจกมองหลังเป็นระยะระยะ แต่ภาพที่สะท้อนกลับมามีเพียงความว่างเปล่าของเบาะหลัง เบาะหลังว่างเปล่า เก่งย่นคิ้วขณะขับต่อ หัวใจเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ เขาเหลียวมองอีกครั้งให้แน่ใจ ที่นั่งหลังสุดว่างเปล่า ไม่มีร่างของหญิงสาว ไม่มีร่องรอยความชื้นบนเบาะ ไม่มีแม้แต่เสียงลมหายใจ เขาหักพวงมาลัยเข้าข้างทางอย่างกระทันหัน รถชะลอแล้วจอดสนิทใต้ต้นไม้ใหญ่ ใบไม้แห้งปลิวตามแรงลมหนาวเฉือนผิว เสียงลมหิวลอดผ่านขอบประตู น้อง เก่งหันไปถามอย่างไม่แน่ใจในสิ่งที่ตัวเองเห็นหรือไม่เห็นกันแน่ เขาหยิบไฟฉายจากใต้เบาะ เปิดประตูและส่องไปยังเบาะหลัง ตรวจดูรอบคันอีกครั้ง แต่ไม่มีวี่แววของใครเลย ไม่มีแม้แต่รอยเท้าเปื้อนน้ำค้าง มือที่ถือไฟฉายเริ่มสั่นเบาๆ ขณะที่ความคิดมากมายถาโถมเข้ามาในหัว บางทีเขาอาจจะหลอนเอง เสียงลมกระโชกแรงดังวูบขึ้น เก่งสะดุ้งสุดตัว เขารีบขึ้นรถแล้วปิดประตูแน่น มือหมุนกุญแจสตาร์ท รถยังร้อนรน ก่อนจะเร่งเครื่อง ขับต่อไปโดยไม่กล้าหันกลับไปมองเบาะหลังอีก เขาขับรวดเดียวจนถึงทางโค้งหน้าศาลจุดที่หญิงสาวบอกให้จอด ที่นั่นมีศาลไม้เก่าเก่าหลังเล็กๆตั้งอยู่ริมทาง มีผ้าสามสีพันรอบเสา ปลายทางหักศอกเหลียวไปในเงาไม้สนแน่นขนาด เก่งชะลอรถช้าๆ แล้วจอดนิ่งที่ข้างศาลตามคำที่หญิงสาวเคยเอ่ยไว้ ไฟหน้ารถสาดไปยังศาลจนเห็นแสงสะท้อนจากขวดน้ำแดงและพวงมาลัยเหี่ยวเฉาที่วางอยู่หน้าศาลเล็กๆนั้น เขามองมันอยู่พักหนึ่ง ก่อนละสายตาไปมองเบาะหลังอีกครั้ง ยังว่างเปล่า เขานั่งอยู่ในรถนิ่งอยู่อย่างนั้น อากาศเย็นจัดจนกระจกเริ่มขึ้นฝ้า ความเงียบข้างในกลับอึดอัดยิ่งกว่าเสียงลมข้างนอก กลิ่นหอมจางๆลอยมาในจังหวะหนึ่ง มันคล้ายกลิ่นดอกไม้แห้งกับผ้าห่มเก่าที่เก็บไว้ในตู้มานาน เก่งขมวดคิ้ว มันไม่ใช่กลิ่นที่ควรจะมีในรถของเขาเลย เขาเหลือบมองกระจกหลังอีกครั้ง มันยังว่างเปล่า แต่ในวินาทีนั้นเอง เสียงบางอย่างก็ดังขึ้นในรถ เสียงเบาๆ คล้ายเล็บขูดกับเบาะ หรือเสียงเสื้อผ้าสะบัดเบาๆ จากลมหนาวที่ลอดเข้ามา แต่ชัดเจนว่าไม่ได้มาจากข้างนอก เก่งไม่กล้าขยับ เขานั่งนิ่งเหมือนกลายเป็นส่วนหนึ่งของเบาะคนขับ ร่างกายเย็นเฉียบ ทั้งที่แอร์ไม่ได้เปิดเลยสักนิด ความคิดสุดท้ายก่อนออกรถต่อ คือความรู้สึกบางอย่างที่ยังไม่จากไป และที่น่าประหลาดยิ่งกว่า คือความรู้สึกเหมือนกับว่า เขาไม่ได้อยู่คนเดียวเลยตลอดทางที่ผ่านมา
หลังจากคืนนั้น เก่งไม่พูดเรื่องหญิงสาวกับใครเลย เขาเงียบผิดปกติ แม้แต่ตอนจอดพักที่ร้านอาหารริมทางที่เขาแวะประจำ พี่พงษ์เจ้าของร้านที่รู้จักกันมานาน มองเก่งด้วยความสงสัย ขณะยกแกงฮังเลมาเสิร์ฟ เมื่อคืนดูหน้าเครียดๆนะเก่ง อากาศก็หนาวจัดด้วย พี่พงษ์ทัก เก่งหลบตาแล้วหัวเราะเบาๆแห้งๆ ก็เจอเรื่องแปลกๆนิดหน่อย แถวไหนล่ะ โค้งหน้าศาลตรงป่าไผ่นั่นแหละ พี่พงษ์ชะงัก มือที่ถือช้อนค้างกลางอากาศ ว่าอะไรนะ เก่งนิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนนั้นให้ฟังแบบไม่ลงรายละเอียดนัก บอกแค่เจอผู้หญิงโบกรถขึ้นมา แล้วหายไปก่อนถึงจุดลงปลายทาง เมื่อเล่าจบ พี่พงษ์ไม่พูดอะไรอยู่นาน ก่อนจะถอนหายใจแล้วพูดเสียงเบา นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะ ที่มีคนเห็นเธอ เก่งเงยหน้าขึ้นทันที พี่เคยได้ยินหรอ พี่พงษ์พยักหน้า หลายปีก่อน มีนักศึกษาผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อแพรว มหาลัยแถวแถวนี้แหละ กลับบ้านกลางดึก โบกรถอยู่ตรงโค้งนั่น ไม่มีใครจอดรับ จนสุดท้ายก็โดนชนเสียชีวิต ศพเธอตกไปข้างทาง เจออีกทีตอนที่อากาศยังเย็นจัด ตรงหน้าศาลนั่นแหละ พี่พงษ์พูดช้าๆ ตั้งแต่นั้นมาก็มีคนเจอเธอเป็นระยะระยะ ส่วนมากจะเห็นในคืนที่หมอกหนา อากาศหนาวจัด มีบางคนเจอเธอขึ้นมาบนรถด้วยนะ แต่พอถึงตรงโค้งก็ไม่มีใครเหลืออยู่บนเบาะหลังเลย
เก่งนิ่งงัน ไม่รู้จะพูดอะไรต่อ บรรยากาศร้านที่มักคึกคักในยามบ่าย ดูอึมครึมลงกระทันหัน ลมเย็นแทรกผ่านช่องหน้าต่าง เสียงลมเสียดใบไผ่ด้านหลังร้าน ฟังดูเงียบวังเวงจนผิดปกติ เขาว่าเธอยังไม่ได้กลับบ้าน พี่พงษ์พูดเบาๆ เหมือนรำพึงกับตัวเอง เธอไม่ได้อยากหลอกใครหรอกนะ แค่ยังรอใครสักคนที่จะพาเธอกลับ เก่งเงียบไปนาน เขาจ้องมองจานแกงฮังเลตรงหน้าโดยไม่แตะต้อง รสชาติเคยโปรดกลับจืดชืดลงทันตา สายตาเขาว่างเปล่า แต่ในหัวกลับเต็มไปด้วยภาพหญิงสาวบนเบาะหลัง ภาพเสาไฟกระพริบ และเสียงเบาๆ ที่ไม่ควรดังขึ้นในรถเปล่า คืนนั้นเอง หลังจากเก่งขับรถกลับเข้าอู่ เขาเปิดประตูรถ ตรวจเช็ครถตามปกติ แต่สิ่งหนึ่งที่เขาเห็นอยู่บนเบาะหลังสุดทำให้เขาขนลุกวาบขึ้นทั้งตัว บนเบาะมีรอยจางๆ เหมือนรอยน้ำค้างเกาะ เป็นวงกลมบางๆ คล้ายรอยนั่งของใครบางคนที่เพิ่งลุกไป ข้างๆรอยนั่งนั้นมีพวงกุญแจเล็กๆ ตกอยู่ มันเป็นพวงกุญแจลายแมวสีชมพู หมองเก่าไปตามเวลา แต่ยังคงเห็นตัวอักษรที่ปักไว้จางๆ ว่า แพรว มือของเก่งสั่นไหวเล็กน้อย ขณะหยิบมันขึ้นมา เขายืนนิ่งอยู่ตรงนั้นนาน ราวกับหัวใจเขาเพิ่งได้ยินเสียงสะอื้นเบาๆ ลอยตามลมหนาวมาอีกครั้ง เก่งนั่งอยู่ในรถคันเดิมอยู่นาน หลังจากเลิกงานในคืนต่อมา อากาศยังคงเย็นจัดเช่นเดิม ลมหายใจกลายเป็นไอ เสียงลมหนาวพัดผ่านหลังคารถเป็นจังหวะที่เขาคุ้นเคย แต่คืนนี้ทุกอย่างฟังดูเหมือนช้าลง อืดอาด และเต็มไปด้วยอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ เขาหยิบพวงกุญแจแมวสีชมพูขึ้นมาดูอีกครั้ง พลิกมันไปมาในมือ สัมผัสของผ้าเก่าที่อมน้ำค้างเมื่อคืนยังคงชื้นอยู่เล็กน้อย แม้จะผ่านมาหลายชั่วโมงแล้ว เขาลองเปิดท้ายรถ มองเบาะที่เธอเคยนั่ง ยังมีรอยบางอย่างจางๆอยู่ และในช่วงวินาทีหนึ่ง เขารู้สึกเหมือนมีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่นอกหางตา เหมือนเงาเลือนรางที่ยืนมองเขาอยู่จากนอกหน้าต่าง แต่เมื่อหันไปมองก็ไม่มีใคร เก่งตัดสินใจ เขาจะลองกลับไปยังที่เดิมอีกครั้ง ตรงโค้งหน้าศาล ก่อนจะออกเดินทาง เขาแวะถามตำรวจทางหลวงที่ป้อมตรงสี่แยกใหญ่ ซึ่งรู้จักกับเขาดี พี่จำได้ไหมว่าบ้านแพรวอยู่ไหน ตำรวจคนนั้นทำหน้าครุ่นคิด แล้วหยิบแผนที่เก่าๆขึ้นมากางบนโต๊ะไม้ ใต้แสงไฟสีเหลือง บ้านอยู่เลยจากทางแยกไปอีก3 กิโล เหลียวเข้าซอยที่ไม่มีป้าย มีแต่ต้นงิ้วใหญ่ตรงปากทาง เก่งจดจำเส้นทางไว้แม่น เขากลับขึ้นรถและขับออกไปในค่ำคืนที่อากาศหนาวเยือก เมื่อถึงทางโค้งกลางดึก เขาชะลอรถ เปิดไฟกระพริบ แล้วหยุดนิ่งข้างทาง เงียบกริบ ไร้รถคันอื่นวิ่งผ่าน ไม่มีแม้แต่เสียงแมลงหรือเสียงกบ อากาศที่เย็นจัดกลับกลายเป็นความเงียบที่ปกคลุมทั่วทั้งบริเวณ เขาวางพวงกุญแจไว้หน้าศาลไม้ แล้วนั่งลง ยกมือไหว้ช้าๆ แพรว ถ้าเธอยังอยู่ ถ้ายังรอใครสักคนจะพากลับบ้าน เขาพูดเสียงแผ่ว บอกพี่หน่อยว่าบ้านเธออยู่ไหน สายลมหนาววูบหนึ่งพัดผ่านจากด้านหลัง ทำให้ชายเสื้อของเก่งปลิวสะบัด เสียงรอบตัวเงียบลงอย่างฉับพลัน เหมือนเวลาถูกหยุดเอาไว้ชั่วขณะ แล้วเก่งก็ได้ยินเสียงบางอย่างในหัวของเขา ไม่ใช่เสียงพูด แต่เป็นภาพ ภาพของเส้นทางหนึ่งที่เขาคุ้น แต่ไม่เคยไปถึงปลายทาง ภาพบ้านไม้หลังเล็กๆ ที่มีป้ายชื่อครอบครัวสีลอกจาง ภาพแม่แก่คนหนึ่ง ยืนอยู่หน้าประตูด้วยสีหน้าว่างเปล่า และน้ำตาที่เอ่อคลอ ในภาพนั้น เขาเห็นหญิงสาวในเสื้อคลุมแบบเดียวกับที่เขาเคยเห็นบนรถ เดินอยู่ห่างออกไปไม่กี่ก้าว แล้วหันมายิ้มบางๆ เก่งสะดุ้ง หายใจถี่แรง ใจเต้นรัวอย่างไม่มีเหตุผล เขารีบกลับขึ้นรถ หัวใจยังไม่หยุดเต้นแรง เขาไม่แน่ใจว่าเขาเห็นภาพจริง หรือเพียงแค่จินตนาการ แต่สิ่งหนึ่งที่แน่ใจคือ เขารู้ปลายทางแล้ว ปลายทางที่หญิงสาวในคืนนั้นไม่เคยได้กลับไปถึง และคราวนี้เขาตั้งใจจะขับไปให้ถึง อากาศยังคงเย็นจัด เมื่อรถตู้สีขาวเคลื่อนตัวช้าๆ เข้าสู่ถนนเลียบป่าที่ทอดยาวไร้แสงไฟ เส้นทางแข็งกระด้างและเต็มไปด้วยหมอกขาวจางๆ เก่งจับพวงมาลัยแน่น เขาขับตามสัญชาตญาณที่ผสานกับความทรงจำจากภาพในหัว ผ่านต้นงิ้วใหญ่ที่ยืนเงียบตรงทางเข้า เขาเลี้ยวเข้าไปในซอยมืดที่ไม่มีแม้แต่เสาไฟฟ้า บ้านเรือนในละแวกนี้ดูเหมือนจะหลับไหลไปพร้อมกับลมหนาว ม่านหมอกบางๆ ลอยคลุมเหนือยอดหญ้าและไม้พุ่มริมทาง เส้นทางนั้นแคบลงเรื่อยๆ จนแทบไม่แน่ใจว่าจะเป็นถนนหรือเพียงทางดินที่ลืมเลือน แล้วเขาก็มองเห็นบ้านหลังหนึ่ง ไม้เก่าโทรม ไฟดวงเล็กหน้าชานยังเปิดอยู่ลางๆ ราวกับยังรอใครสักคนกลับมา เก่งจอดรถหน้าบ้านอย่างเงียบเชียบ เสียงเครื่องยนต์ดับลง พร้อมกับเสียงลมหนาวที่ครางเบาๆ เขาลงจากรถ ก้าวเท้าช้าๆ ขึ้นไปยังชานบ้าน ก่อนจะยกมือเคาะประตูเบาๆ เสียงเปิดประตูดังเอียดช้าๆ หญิงชราในผ้าถุงเก่าๆโผล่ออกมา ใบหน้ามีริ้วรอย แต่แววตาอ่อนโยน เต็มไปด้วยความอ่อนล้าและหวัง มีอะไรเหรอจ๊ะ เธอถามเสียงเบา เก่งยกพวงกุญแจขึ้นมาให้ดู ผมคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นของลูกสาวป้า หญิงชรานิ่งไป ใบหน้าชะงัก น้ำตาค่อยๆไหลออกมาช้าๆ อย่างไม่มีเสียง แพลว ลูกฉัน เธอพูดเพียงแค่นั้น ก่อนจะยื่นมือออกไป ราวกับกลัวว่ามันจะสลายหายไปตรงหน้า ในจังหวะที่พวงกุญแจเปลี่ยนมือ สายลมหนาวพลันพัดผ่านรอบตัว เสียงกระซิบเบาๆ ดังขึ้นในใจของเก่งอีกครั้ง เสียงนั้นไม่ใช่เสียงใครอื่น ขอบคุณนะพี่ หนูถึงบ้านแล้ว เก่งยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น ไอลมหายใจลอยออกจากปากเป็นเส้นบางๆ บนอากาศเย็นจัด หญิงชรากุมพวงกุญแจไว้แน่น ก่อนจะหันหลังเดินเข้าบ้านอย่างเงียบงัน ประตูไม้ค่อยๆปิดลงช้าๆ โดยไม่มีเสียงผลักหรือกระแทก มีเพียงลมหายใจหนึ่งของการจากลาที่ไม่เคยได้เอ่ยไว้ทัน เก่งยืนนิ่งอยู่หน้าเรือนพักนั้นนานมาก เขามองดูไฟดวงเล็กที่ยังส่องแสงอยู่หน้าชาน ซึ่งสำหรับเขามันไม่ได้ส่องแค่ทางให้บ้านหลังนี้เท่านั้น แต่มันเป็นแสงสุดท้ายที่พาใครบางคนกลับบ้าน เขากลับขึ้นรถ เปิดวิทยุที่ไม่มีคลื่นสถานีใดรับชัด เสียงซ่าของคลื่นรบกวนเต็มห้องโดยสาร แต่ในห้วงขณะหนึ่ง ท่ามกลางเสียงซ่าเหล่านั้น เขากลับได้ยินเสียงเพลงเก่าเพลงหนึ่งดังแผ่วออกมา เป็นเพลงที่เขาเคยได้ยินในคืนหนาวเมื่อครั้งยังหนุ่ม และเคยเชื่อว่าเพลงนั้นจะพาใครสักคนกลับบ้าน เขาไม่ได้เห็นเธออีกเลยหลังจากคืนนั้น ไม่มีรอยหยดน้ำ ไม่มีเสียงก้าวเท้า ไม่มีคำขอให้จอดตรงโค้งหน้าศาล แต่ทุกครั้งที่ขับผ่านจุดนั้น เขายังคงเปิดไฟเลี้ยวขวาไว้อยู่เสมอ เผื่อว่าจะมีใครอีกคนที่ยังรอกลับบ้าน